กุ๊บกิ๊บเศร้าพาลูกกอดลาสามี เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับครอบครัวของสาวกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์และสามีหนุ่มบี้ทัศภาคที่ตั้งแต่มีลูกสาวน่ารักอย่างน้องเป่าเปาและน้องเป่าเปยเข้ามาในชีวิต หนุ่มบี้ก็กลายเป็นคุณพ่อที่ห่วงลูกสาวเอามากๆเลย ล่าสุดสาวกุ๊บกิ๊บก็ได้ออกมาโพสต์คลิปที่อัดเอาไว้เมื่อหนุ่มบี้ต้องเดินทางไปทำงานยันประเทศจีน โดยเจ้าตัวได้เขียนแคปชั่นว่า "It had already been one month since we last saw each other. We miss you so much every single day and always wish you great success in the following your dreams. We hope your days will be always filled with joy, dollar, and happiness until we meet again. Love you, baby." ผ่านมาเดือนกว่าๆแล้วที่บีได้กลับไปทำความฝันที่จีน เราคิดถึงบีนะ เป่าเปายังคงร้องไห้คิดถึงพ่ออยู่ทุกคืน จนอยากจะตามไปอยู่ที่จีนด้วย เปยก็มองหาพ่อจากห้องน้ำทุกคืนวงเล็บเพราะป๊าจะออกมาจากห้องน้ำมาเล่นด้วยกันก่อนนอน เราคิดถึงแต่เราก็ยินดีกับบีมากๆ ที่กำลังจะได้ทำความฝันอย่างมีความสุข คิดถึงที่รักสุดหัวใจกอดกันในฝันนะ จนกว่าจะถึงวันที่เราได้เจอกัน ซึ่งก็ไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหนอาจจะถึงปีหรือมากกว่านั้น รักนะภูมิใจในตัวคนดีเสมอ #เจ๊เปาบางพลีปางเป้ยบางพลีปอลอที่เพิ่งลงคลิปนี้เพราะคิดว่าซึ้งเกินไปตอนแรกจะไม่ลงแต่ก็อยากบันทึกเอาไว้ วันนี้เลยลงถึงเธอ หลังจากที่สาวกุ๊บกิ๊บออกมาเผยคลิปสุดซึ้งก็ทำเอาเพื่อนๆในวงการบันเทิงต่างเข้ามากดหัวใจและให้กำลังใจสาวกุ๊บกิ๊บกันอย่างล้นหลาม เรียกได้ว่าการเดินทางไปต่างประเทศของหนุ่มบีในครั้งนี้ทำเอาสาวกุ๊บกิ๊บและลูกๆถึงกับเสียน้ำตากันไปเลยล่ะค่ะที่ต้องห่างจากคนรักไปไกลขนาดนี้เลย